ปิดจะตายห่าอยู่แล้วไปห่างๆหน่อยได้ไหมไอ้คนจน
พี่ครับ คุณครับช่วยไปส่งผมที่ท่ารถหน่อยได้ไหมครับคือ ตอนนี้รถใกล้จะออกแล้วครับถ้าผมไปไม่ทันรอบนี้ผมไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลยครับเพราะปีหนึ่งอะผมกลับบ้านแค่ครั้งเดียวเองครับ
ได้ค่ะ แล้วพวกคุณสองคนจะไปไหนกันคะ
คุณคะรถคุณนี่ดูดีมากเลยนะคะคือฉันจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะคุณช่วยไปส่งฉันหน่อยได้ไหมคะ
แม่ผมป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ กลัวไปดูใจแกไม่ทัน
งั้นพวกคุณรีบขึ้นรถกันเถอะค่ะ
ไอ้คนจน ทำไมเหม็นอย่างนี้วะ นี่คุณคะฉันไม่อยากนั่งกับอีเหม็นนี่ค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมเดินไปก็ได้ครับ
รอก่อนค่ะ จากนี้ไปโรงพยาบาลคุณต้องเดินไปเป็นวันเลยเหรอคะ งั้นเอาอย่างนี้นะคะ คุณนั่งหน้ากับฉัน แล้วให้พวกเขาสองคนนั่งหลังกัน
อะไรนะนั่งหน้ามีแต่พวกคนขับรถเท่านั้นแหละที่นั่งหน้า ไม่เอาหรอกฉันไม่นั่ง
เอองั้นเดี๋ยวผมนั่งหน้าก็ได้ครับ
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ
เหม็นชิบหายเลย
ขอโทษครับ
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งคุณขึ้นรถก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับเพราะอีกครึ่งชั่วโมงรถผมก็จะออกแล้วครับ
ไม่ได้นะฉันรีบเพื่อนฉันรออยู่คุณต้องไปส่งฉันก่อน
แต่ว่าคุณคนนี้เขาจะตกรถนะคะ เขาน่าจะรีบที่สุด
เอ๊ะอีนี่นี่กูบอกว่าไม่ก็คือไม่ไง
งั้นทางผ่านไปงานเลี้ยงของคุณน่าจะต้องผ่านโรงพยาบาล ฉันขอไปส่งคุณคนนี้เขาก่อนได้ไหมคะ แม่เขาป่วยด้วย
เรื่องของแม่มันไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ถ้าแวะก็เสียเวลาฉันหมด งั้นเอางี้ ฉันรวยเดี๋ยวฉันให้ค่ารถคุณเองแต่ว่าคุณต้องไปส่งฉันก่อน
คุณบอกว่าคุณเหม็นสาบเขาใช่ไหมคะ แต่ฉันว่าก็ไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลย นอกจากกลิ่นคนเหมือนกัน ฉันว่าไอ้ที่เหม็นๆน่ะ ไม่ใช่จากเขาหรอกค่ะ จากคุณนั่นแหละ ไปค่ะ กรุณาเชิญลงจากรถฉันด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ฉันให้เงินคุณ3 เท่าเลย ถ้าคุณไปส่งฉัน
ฉันตั้งใจจะไปส่งพวกคุณฟรีๆอยู่แล้ว ไม่ได้กะจะเอาเงินตั้งแต่แรก ฉันน่ะไปส่งด้วยใจ ไม่เหมือนคุณหรอก แต่งตัวก็สะอาด แต่จิตใจข้างในอะสกปรกมาก ต่อให้คุณอะเอาเงินฟาดฉัน10 เท่าฉันก็ไม่ไป ไปเลยค่ะ ฉันไม่อยากส่งคนแบบคุณหรอก ไปค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งพวกคุณฟรีๆเอง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ